ครับมื้อนี้ทิดพรสิมา ขัวไก่หรือผัดเผ็ดไก่ครับ ใส่ถั่วพูพี่น้องครับ แซ่บๆเผ็ดๆนะให้พี่น้องได้กินเด้อนะครับเอ้า เริ่มต้นเฮากะ ใส่น้ำมันลงไปจักหน่อยครับพี่น้อง น้ำมันในทั่วๆครับ น้ำมันเดือดแล้วเราก็ใส่พริกนะฮะที่เราตัด ใส่เป็นพริกแห้งครับ กระเทียมเกลือ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ผัดให้หอมพี่น้องครับ พริกหอมแล้วก็ใส่ไก่ลงไปครับ เกลือลงไปครับ ใส่น้ำปลาลงไปครับพี่น้อง ตามด้วยซอสฝาเขียวครับซอสถั่วเหลืองนะฮะ จะได้หอมกลมกล่อมครับพี่น้อง <coughs> ตรงกลิ่นหอมครับ กลิ่นหอมมาก ใส่ผงชูรสเข้าไปครับพี่น้องครับ ผงปรุงรส ตามด้วยน้ำตาลครับ ใส่ซอสหอยนางรมลงไปครับพี่น้อง ช่ำๆ เพิ่มรสชาติ แซ่บๆพี่น้องครับ เหยาะน้ำไปสักหน่อยครับ ใบมะกรูดลงไปครับ จะได้หอมๆครับพี่น้อง หอมๆนะครับวันนี้ใส่ใบยี่หร่าด้วยนะครับ ผัดให้หอมไปเลยครับ ตอนนี้หอมเครื่องเทศนะฮะ กลิ่นพริกเนี่ยเผ็ด หอมใบมะกรูดครับพี่น้องครับ เสร็จแล้วใส่ถั่วพูครับ ถั่วพูสดๆ ผัดครับ มาใส่ใบยี่หร่าครับพี่น้อง ดูไปเลยครับ ใบยี่หร่าหอมๆ สุกแล้วครับ คั่วไก่ใส่ถั่วพูครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม คลิป ถั่วพู ผัดไก่ไก่ผัดถั่วพูอร่อยๆครับ